สวัสดีครับทุกคนยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับอ่ะก็หลังจาก เจ็ด วันปั้นพอร์ตจบไปเนาะก็ เราก็จะมาดูทองคำกันนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เฮ้ยขึ้นมาแล้ว ผมจะใช้เป็นการดูภาพใหญ่ก่อนเนาะนับ wave ให้ให้ทุกคนเข้าใจนะว่าเป็นยังไงนะ คือทองคำตอนนี้คุณดูภาพใหญ่พร้อมกันนะครับ มันคือการขึ้นหนึ่ง ย่อสอง ขึ้นสาม ย่อสี่ เพื่อทำขึ้นห้านะ ชัดๆนะครับ นี่คือภาพใหญ่ นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะ นี่คือภาพใหญ่นะครับ ซึ่งคลื่นห้าขึ้นไปไหน เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นกรณีอันนี้ขึ้นสามคือตรงฟิโบเป๊ะเลยนะปั๊บปั๊บปั๊บเป๊ะเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมแยกเป็นสอง pattern นี้ก่อนนะครับ แบบที่หนึ่งดูพร้อมกันนะครับ สี่จบแล้วก็จะกลายเป็นขึ้นหนึ่งย่อสองทำสามย่อสี่ขึ้นห้า นี่คือแบบที่หนึ่ง ขึ้นหนึ่งย่อสอง นะครับ อ่ะดูแบบที่หนึ่งไว้นะทุกคนนะผมผมอยากอธิบายในกลุ่ม วี ไอ พี นะแต่มันพูดไม่รู้เรื่องนะครับมันพิมพ์ไม่รู้เรื่องต้องต้องทำคลิปนะครับ แบบที่หนึ่งขึ้นหนึ่งย่อสองคือ จุดย่อเขานะครับจะลงมาบริเวณราคาเท่านี้ ประมาณเจ็ดสิบครับ สองแปดเจ็ดศูนย์นะ สองแปดเจ็ดศูนย์แล้วไม่หลุดนะลงมาอาจจะเป็น sideway บาบาบานะแล้วก็ไม่หลุดสองแปดเจ็ดศูนย์แล้ววิ่งขึ้นไปพืดนะครับทำ new high ไปเลย กรณีที่หนึ่ง นะครับ ทัน เนาะ กรณีที่สอง นะครับคืออันนี้กรณีที่หนึ่งนะทันนะ ทันนะทันนะ นะครับเดี๋ยวผมจะขอแคป อืม กรณีที่สองคือดูตรงนี้นะครับ เขามีการหลุด นี่ ขอเข้มนิดนึง หลุด เนี่ยเขาสี่เนี่ยยังไม่จบคือทำ A ขึ้น B ลง C แบบนี้ถามว่าถ้าเกิดหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เรา เราตีต่างว่ามันลงได้เลยไหมนะครับยังไม่ได้ แบบที่สองคือมันต้องหลุด swing low เดิมก่อนคือหลุดสองแปดสามศูนย์ หากหลุดสองแปดสามศูนย์ได้ จะลงต่อ โอเคไหม ลงต่อ นะครับไปหาสองเจ็ดเจ็ดศูนย์ หากหลุดสองแปดสามศูนย์จะลงไปหาสองเจ็ด เจ็ดศูนย์นะครับเดี๋ยวผมขอ confirm นิดนึง นะครับ อ่าก็จะมีตรงนี้ สองแปดศูนย์ห้า นี่นะ สองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ ก็มีแล้วก็ สองเจ็ดสามศูนย์ ก็มี นะครับ น่าจะเป็นซิกแซก อ่ะตรงนี้เห็นไหมสองแปด สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึง สองเจ็ดเจ็ดเจ็ด อ่ะ โอเค อันนี้คือกรณีที่สอง นะครับ กรณีที่สองนะฮะ อ่า โอเค ก็จะมองว่าลงต่อแบบนี้ นะครับ กรณีที่สองนะ ผมจะขีดเส้นไว้นะครับ แบบนี้ นะครับ กรณีที่สอง ภาพใหญ่นะเราได้เข้าใจนะครับ แล้วก็จะมีเส้น ตรงนี้ด้วยนะครับ เจ็ดสิบเนาะ อ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ โซนตรงนี้นะครับ ขอลบแล้วกัน จะเป็นตรงนี้ นะครับ สองแปดห้า สี่นะ สองถึงสองแปด เจ็ดศูนย์ โอเคนะ เราเดี๋ยวเรา เขียนให้นะ สรุปนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ ย่อลงมาแล้วไม่หลุด ตรงนี้มองขึ้นนะครับ ขึ้นไปก็ไฮเดิมก่อนนะฮะ โอเคนะ กรณีที่สองคือถ้าหลุดตรงนี้เราต้องรอหลุด รอหลุด เออเขียนยังไงให้เข้าใจดี อ่ะ ตรงนี้ต้องรอหลุด สามสิบ ก่อน ตรงนี้ก็จะลงลึกไปหา เจ็ดสิบ ได้เลย นะครับ เนาะ จริงๆมันมีแถวแถวสามสิบ อยู่ด้วยนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มี demand อยู่นี่ถ้าเห็น แต่ demand นานละนะครับ ตรงนี้ เป็น demand zone ไม่แน่ใจเห็นกันไหมนะ นี่เป็น demand zone อยู่นะ สอง ตรงนี้ตรงด้วยนะ ถ้าเกิดจะ buy ก็ buy ได้นะ ถ้ามี confirm นะ ตรง สองแปด สองแปดหนึ่งห้า ถึง สองแปดศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นโซนที่น่าสนใจ นะครับ โอเค นะครับ มองแบบนี้เนาะ ย่อ buy นะครับ แล้วก็จะมี demand ของเราอยู่ตรงนี้ด้วยดักอยู่นะครับ ตรงนี้ นะครับ demand เดิมของเรา นะครับ ถ้าเขาย่อแล้วก็เด้งจากตรงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ นะครับ เด้งจาก demand zone ของเรา อ่า โอเค จะเป็น pattern นี้นะครับ ถ้าขึ้นต่อขึ้นไปไหนนะครับ ถ้าสมมุติเขาขึ้นจากตรงนี้ไปเลยนะ จะไปหาเป้านะครับ สองเก้า ขอ label ไว้เลยเนาะ สองเก้า ห้า หก นะครับ แล้วก็ สอง เก้า เดี๋ยวผม ขีดแบบนี้แล้วกันเนาะ จุดที่จะไปถึง โอเค แล้วก็ไปทางซ้าย ทางขวา โอเค นี่คือเป้าของเขานะ ที่จะไปถึงจะประมาณนี้นี่ สองเก้าเก้า สองเก้าแปดเก้า แล้วก็ สามพัน เลย นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ภาพใหญ่เนาะ โอเคไหมนะ คือทำไมวันนี้ผมถึงโฟกัสภาพใหญ่มากนะครับ เพราะว่า อันนี้ภาพใหญ่เนาะ นะฮะ เพราะว่า ภาพย่อยเนี่ยนะครับเนี่ยโซนมัน โซนมันจะเป็นแบบนี้นะ คือจริงๆมันก็มีโซนให้เทรดแหละเนี่ย ถ้าเกิดดูดีๆนะ เห็นไหมตรงนี้มี supply zone แบบสวยงามมากเลย เป็น rally เอ้ยเป็น drop base drop เนาะ ดี บี ดี drop เนี่ย action แล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ demand ตรงนี้ ที่ action ไป นะครับ เห็นไหม rally base rally นะครับ action ไป ตรงนี้ถ้าเกิดคุณเรียนคุณจะเห็นจังหวะเทรดเพียบเลยนะ ระหว่างวันนะครับ ระหว่างทางเห็นไหม action ไปเสร็จหมดแล้ว นะครับ โซน นะครับ ถ้าภาพย่อยเขายืนเหนือ supply ตรงนี้ได้ นะครับ เขาก็จะมีไป test supply ข้างบนก่อนนะครับ ก็คือ test ที่นี่โซนนี้เห็นไหมสองแปดสามเจ็ดถึงสองแปดสี่สี่ มี test ก่อน อันนี้ภาพย่อยนะ นะถ้าเกิด เอ้ย ไม่ทะลุก็ลงมาครับ แต่ถ้าเกิดทะลุก็ขึ้นไป test ตรงนี้ แล้วก็ย่อ นะครับ โอเค จะสังเกตว่าจริงๆเนี่ย หน้างานเราแค่หาจุดเทรดตาม demand supply เลย แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีโซนนะ มันจะมีโซนที่ผมให้ตั้งไว้อะครับ ก็จะมีแค่นั้นเนาะ แล้วก็ sell zone ที่เกิดเมื่อวานเนาะ ผมไม่ได้เฝ้ากราฟนะเลย ไม่ได้อัปเดตให้นะครับ นะ ไม่ได้อัปเดตให้เพราะว่าไม่ได้เฝ้ากราฟเนาะ ติดธุระนะครับ วันพฤหัสเนาะ เออ ก็ action เรียบร้อยนะครับ อ๋อ โอเค ไม่ ไม่มีละนะครับ ก็มีแต่โซนใหญ่ที่ให้ไว้นะครับ แล้วก็ฝากภาพใหญ่ไว้นะครับ แบบนี้ นะครับ ภาพใหญ่ที่ให้ไว้นะครับ เพื่อ ใครจะมองระยะยาวหรือว่าวันนี้เนี่ยตอนสองทุ่มจะมีข่าวเป็นข่าว non-farm เกิดขึ้นใช่ไหมครับ อ่า พอมีข่าว non-farm เราจะได้รู้ว่าเกิด non-farm แล้วไปทางไหนตามเงื่อนไขที่เราให้ไว้นั่นเอง นะครับ ก็วิเคราะห์ทองรายวันวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดอยากวิเคราะห์ให้ได้แบบนี้ ก็แนะนำฝึกแล้วก็เรียนเยอะๆนะครับ แล้วก็ดูคลิปของผมตลอดนะครับ แล้วก็ลองคิดตามดูนะครับ ว่าทำไมจุดเข้ามันถึงเป็นจุดนี้นะครับทำไมผมถึงมองแบบนี้ทำไมตั้งเงื่อนไขแบบนี้นะครับ ถ้าเราเรียนรู้แบบ กะไปสอนต่ออ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะ เรียนรู้เพื่อกะไปสอนต่อ เราจะเรียนรู้ได้มากกว่าเรียนรู้เพื่อใช้เอง นะครับ ก็ แนะนำนะครับ ลองทำแบบนี้ดูนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาเรียนก็จะมีเป็นคลิปย้อนหลังเนาะ เพราะสอนจบไปแล้วนะครับ เจ็ดวันปั้นนักเทรดทอง นะครับ คอร์สเรียนเนาะ เจ็ดวันปั้นนักเทรดทองนะครับ เป็นคอร์สที่ดุเดือดมากนะครับ แล้วเรียนปุ๊บนะ คุณก็จะเห็นโซนแบบที่ผมเห็นแบบนี้เลยนะครับ คุณสามารถวางแผนเทรดแบบนี้เลยนะ แล้วหน้างานจริงคุณก็จะมีจังหวะเทรดเยอะมากนะครับ ก็อย่าลืมไปเรียนนะ เพียงทำตามเงื่อนไขก็คือเข้าเรียนฟรีได้เลยนะครับ เจ็ดวันเนาะนะครับ เงื่อนไขการเข้าเรียนนะครับ ก็คือเปิดพอร์ตนะครับ มียอดฝากสะสมถึง ห้าร้อย เหรียญก็คือเข้าเรียนได้ แล้วก็ได้เข้าห้อง วี ไอ พี ด้วย แล้วก็ได้อีกคอร์สนึงด้วยนะ จะเป็นคอร์ส เจ็ดวันปั้น เจ็ดวัน เอ่อ เนี่ย เจ็ดวันปั้นพอร์ต พันเปอร์เซ็นต์ นะ จะมีอีกคอร์สนึง ก็จะได้คอร์ส เจ็ดวันนี้ เจ็ดวันก็คือ สมมติคุณเปิดพอร์ตคนใหม่นะ เปิดพอร์ต ห้าร้อย เหรียญนะครับ คุณได้ห้อง วี ไอ พี แล้วก็ได้ ไอคอร์ส เจ็ดวันปั้นพอร์ต พันเปอร์เซ็นต์ นี้ไปด้วย เนี่ย มันซ้อนกันนะ นะครับ นี่ มันจะเป็นคอร์สนี้อีกคอร์สหนึ่งนี่ ไอเนี้ยคอร์สเนี้ย สามร้อย เหรียญได้เรียน นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณฝากทีเดียว ห้าร้อย เหรียญนะ คุณจะได้สองคอร์ส ก็ สิบสี่ วัน นะครับ คุณก็เรียนไปเลยครับ สิบสี่ วันนะครับ โคตรเข้มข้น นะครับ เรียนขนาดนี้ไม่กำไรให้มันรู้ไป แล้วก็คือหลายคนที่เรียนไปเทรดไปอะครับ จะมีสถิติในการเทรดที่ทำกำไรได้เยอะกว่า นะครับ เพราะเราได้รับสมองเรา เราได้รับความรู้สดใหม่นะ เหมือนนักเรียนที่เรียนใน เจ็ด วันปั้นนักเทรดทองเนี่ย วัน วันที่เขาเรียนนะครับ เขาเทรด แปดไม้ ที พี เจ็ด เอส แอล หนึ่ง เลยนะ ที พี เจ็ด ไม้ เอส แอล หนึ่ง ไม้ โอ้โห สุดยอดไหม มันคือพลังของความรู้นะครับ ก็อย่าลืมไปเรียนกันนะ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ